โอ้ถั่วฝักยาวดูสิครับถั่วฝักยาวทั้งหมดเลย ปลูกเองสะออนเองนะครับ นี่คือถั่วฝักยาวที่เราปลูกไว้ตอนนี้อายุ 38 วัน ผลผลิตก็
ไม่38นะ
48 วันอ๋อขออภัยครับ ตอนนี้ผลผลิตก็ดูสิครับ ไม่อยากพูดเลย อธิบายไม่ถูกจริงๆครับ สวัสดียามเช้านะครับเช้านี้วันหยุดนะครับพามาชมแปลง ถั่วฝักยาวที่เราปลูกไว้นะครับ ตอนนี้อายุได้ 48 วันดูสิครับ ฝั่งนี้เก็บไปเรียบร้อยนะครับ ฝั่งด้านหน้า ตอนนี้ก็กำลังเก็บด้านข้างอยู่วันนี้เรามี คนงานมาช่วยเก็บนะครับปกติเก็บไม่ทันนะครับผม นี่ครับผมแปลงถั่วฝักยาว 48 วันนะครับผมตอนนี้ก็ออกฝักอย่าง เต็มที่เลยนะครับผม ปลูกเองสะออนเองนะครับผม ปลูกแล้วได้กินแน่นอนครับ เราเริ่มปลูกวันที่หลังจากเราหว่านกล้านะครับผมหว่านกล้าดำนาแปลงนี้นะครับผมแปลงนี้จะเป็นแปลงกล้านะครับ เมื่อเราหว่านไป หว่านแปลงข้าวเสร็จนะครับ ตกกล้าเสร็จนะครับ เราก็มาทำการปลูกถั่วฝักยาวต่อตรงนี้นะครับผม นี่ หลังจากปลูกเสร็จเราก็มาทำการ ทำค้างให้เขานะครับทำค้างเด็ดยอดจัดระเบียบยอดถั่ว แล้วก็นี่แหละครับ ต่อไปก็คือเก็บผลผลิตครับผม ต่อไปนี้ก็คือเหลือแค่ขั้นตอนการเก็บผลผลิตครับ ปลูกเองกินเองอร่อยเองปลอดภัย 100%นะครับ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าถั่วฝักยาวของเราในฤดูนี้จะปลูกง่ายนะครับ ฤดูฝนก็คือหลังจากที่หว่านกล้าเสร็จนะครับ เขาก็จะ อากาศจะพอดีทั้งฝนตกแดดออกครึ้มอย่างนี้นะครับผมต้นถั่วฝักยาวเขาจะชอบแบบนี้นะครับ ปลูกผักแบบไม่ต้องรดน้ำนะครับ ตั้งแต่ปลูกมาไม่ได้รดน้ำเลยนะครับผม นี่ครับผมบรรยากาศ ยามเช้าสายๆเราหลังจากเสร็จธุระ นะครับ เราก็มาเก็บถั่วฝักยาวต่อนะครับ ถั่วฝักยาวเขาจะเริ่มเก็บผลผลิตอยู่ที่ประมาณ 45 วันนะครับเฉลี่ยนะครับ แต่จริงๆก็เริ่มเก็บอยู่ที่ 40 วัน 40 42 วันนะครับ เริ่มเก็บมาเรื่อยๆนะครับผมเขาจะออกเป็นชุดนะครับ ชุดแรกจะออกบริเวณพื้นตรงนี้เลยครับผมสูงไม่เกิน 1 เมตร ก็คือถั่วฝักยาวทั้งหมดอยู่บริเวณพื้น ต่อมาอาทิตย์ที่ 2 ก็อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ตรงกลางนะครับ ก็เริ่มเก็บตรงชั้นตรงกลาง ตรงกลางกับจนถึงมุมด้านบนนะครับผม อาทิตย์หน้าก็คือได้เก็บ บนหลังคานะครับผมจะหย่อนฝักลงมาแน่นอนครับผมโอ้โห เก็บอย่างขมักเขม้นวิธีการเก็บเราก็ต้องเก็บแบบปราณีตนะครับผมถ้าเก็บแบบดึงพรวดพลาดจะทำให้ยอดและดอกของเขา หล่นได้เพราะว่า ถั่วฝักยาวในหนึ่งช่อนะครับผมในหนึ่งช่อที่เราเก็บนั้นเขาก็จะมีทั้ง ดอกแก่ดอกอ่อนฝักใหญ่ฝักเล็กนะครับผม เราจึงจำเป็นต้องค่อยๆเก็บค่อยๆบิดค่อยๆหมุนนะครับดูสิครับ หนึ่งฝักหนึ่ง ยอดหนึ่งนั่นของเขานะครับผมเขาก็จะ มีหลายรุ่นนะครับผมเพราะฉะนั้นการเก็บถั่วก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะให้เราได้เก็บถั่วนานๆนะครับผมก็คือการเก็บอย่างระมัดระวังโดยการ ค่อยๆหมุนนะครับผมค่อยๆหมุนหรือใช้กรรไกรนะครับกรรไกรตัดบริเวณขั้ว ของเขาแบบนี้นะครับผม เรามีให้เก็บทุกวันนะครับผลผลิตนะครับผมถั่วฝักยาวมีให้เก็บทุกวันนะครับ ถั่วฝักยาวแปลงนี้ อันนี้คือด้านนอกนะครับเดี๋ยวจะพาชมด้านนอกทั้งหมดก่อนนะครับ อันเมื่อกี้ด้านนี้เก็บแล้วอันนี้ด้านนี้ยังไม่เก็บนะครับดูสิครับความดกของเขาโอ้โห รับลมนะครับฝั่งนี้รับลมใบอาจจะแฟบๆดูตรงนี้สิครับ ปลูกเองสะออนเองป๊าดบางที สวยงามมากครับ ฝักยาวฝักตรง ฝักสวยฝักใสอร่อยน่าทานน่าทานจริงๆไปตำนะครับถั่วพันธุ์นี้จะเหมาะกับการตำ โอ้โห ฝั่งนี้ ดกคักดกเนเด้อพี่น้องเอ้ยปลูกครับถั่วฝักยาว ปลูกเองทานเองอร่อยเองปลอดภัย 100% นะครับถั่วฝักยาวของเรา นี่ดูภาพรวมหู้อันนี้ก็คืออันที่เก็บแล้วนะครับฝั่งเดียวนะครับผม ดูวันนี้เราจะได้ คือถั่วฝักยาวเขาจะเริ่มได้เยอะเยอะทุกวันนะครับเราเก็บทุกวันก็ผลผลิตจะเพิ่มขึ้น ทุกวันนะครับผม เก็บเขาก็จะให้ผลผลิตเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหลังจากวันแรกนะครับผมอาจจะได้ประมาณ 20-30 ฝักนะครับวันนี้น่าจะถึง100ถึง100ไหมครับ ถึงจนเกินแน่นอนครับวันนี้น่าจะเกิน อาทิตย์ก่อนก็ได้ช่วง 50-60 นะครับ ทีนี้น่าจะเป็น100นะครับเพราะครั้งแรกเขาก็จะเกิดเฉพาะบริเวณพื้นเนาะเราก็ได้เก็บพื้นมันชุดแรก เขาจะต้นออกงอๆนะครับงอๆ ต้นจะไม่สวยแล้วก็ติดพื้นนะครับแต่ตอนนี้ไม่งอแล้วนะครับผมดูฝักเขาแบบว่า ตรง ยาว ใหญ่ สวยงามนี่ดูสิครับฝักเขานะ ดูฝักถั่วฝักหนึ่งนะครับ ดูความตรงของเขา ตรง อวบใหญ่ดิ่งลงตามแรงโน้มถ่วงนะครับ คนปลูกยังสะออนเองนะครับผมปลูกเองสะออนเอง แล้วคน <laughs> คนเก็บคนมาชมจะขนาดไหน เขาคงไม่สะออนกับเรานะครับแต่ว่าเราปลูกด้วยความพิถีพิถันนะครับดูแลเป็นอย่างดีนะครับผมที่สำคัญปลอดภัยแน่นอนครับผมกินไปมีหนอนไปนะครับ <laughs> บางฝักนะครับผม ก็เราก็แบ่งๆกันกินไม่ได้กำจัดนี่เห็นไหมครับเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงใดๆนะครับผม ธรรมชาติรังสรรค์มาให้นะครับผม ปกติจะมีแมลงต่างๆเนาะมากินเพี้ยเนาะวันนี้มันลมมันก็เลยไม่มีนะครับถ้ามาตอนเช้าหรือตอนเย็นแมลงภู่ ผึ้งนะครับจะมีเยอะแยะเลยนะครับผม สิ่งมีชีวิตมากมายมาอาศัยอยู่ตรงนี้แต่ว่าที่สำคัญเราต้องทำบริเวณโคนให้สะอาดแต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาถอนหญ้าเลยนะครับเราต้องถอนหญ้านะครับเพราะว่าจะเป็นแหล่งที่อยู่ของมดแมลงต่างๆนะครับเราต้องถอนหญ้าให้แปลน ให้แปลนให้สะอาดมดคันไฟจะมาอยู่ แต่ก็ยังไม่มีเวลาเท่าไหร่ตอนนี้เก็บผลผลิตไปก่อนนะครับ กำลังยุ่งวุ่นวายกับการทำนาโอ้โห ดูเขาท่าจะฟิตมาก เก็บถั่วฝักยาวของเราเช้านี้ เก็บไปยิ้มไป สะออนไปนะครับวันนี้ ถั่วฝักยาว ตอนนี้ราคาก็ ไปได้นะครับผมอยู่ตลาดเขาจะขายอยู่ที่8ฝัก10 บาทนะครับผม16ฝัก20 บาท แต่ว่าฝักยาวฝักสั้นก็สังเกตเอาแต่ของเรายาวและคุ้มแน่นอนครับผม คุ้มแน่นอนครับถั่วฝักยาว แปลงนี้อันนี้จะเป็นแปลงที่1นะครับเดี๋ยวแปลง2แปลง3จะปลูกเพราะว่าถ้าปลูกพร้อมกันเก็บไม่ไหวครับคนเดียว รอเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ไหวครับช่วงนี้ยากนาอยู่ ถ้าสักครู่จะคราวเดี๋ยวก็น่าจะลงตัวมากกว่านี้เดี๋ยวเรามาปลูกอีกแปลงหนึ่งแล้วก็แตงกวาพอดีช่วงนี้ฝนก็ตกหนักด้วย รออีกสักวัน2วันเดี๋ยวเรามาปลูกแตงกวากันนะครับ แต่ตอนนี้เรา ถั่วฝักยาวก่อนถั่วฝักยาวชุดแรก ปลูกมาปีที่2แล้วนะครับตรงนี้แต่ว่าตรงคันนาตรงโน้นปลูกมาหลายปีแล้ว บรรยากาศยามเช้าเก็บถั่วฝักยาวอันนี้คือด้านนอกนะครับผมเดี๋ยวจะพาชมด้านใน ด้านในก็มีนะครับอันนี้แค่ด้านนอกนะครับดูด้านในครับ ฝักเขาหย่อนลงมาครับดูสิครับ อันนี้ด้านนอกที่เก็บไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเก็บอีกนะครับพรุ่งนี้ตอนเย็นเดี๋ยวจะมาเก็บอีก1รอบนะครับผม อีก1รอบโอ้โหขนาดเก็บไปแล้วนะครับนี่ ดูสิครับผลผลิตที่เก็บไปเรียบร้อย ถั่วฝักยาวนะครับผมเมล็ดพันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง สนใจเมล็ดพันธุ์ติดต่อได้นะครับผม เมล็ดพันธุ์ของเราจะ ไม่ทราบว่ามาจากไหนแหล่งที่มาแต่ว่าเราสามารถแบ่งปันให้ท่านได้นะครับผมโอ้โหดูข้างในสิครับอันนี้ฝักยังไม่ใหญ่นะ มองจากมุมนี้ก็คือค้างที่อยู่ด้านบนนะครับเขาก็จะหย่อนฝักลงมาเก็บอย่างง่ายๆและสะอาดและก็จะมีแต่ฝักถั่วทั้งนั้นดูสิครับโอ้โหอาทิตย์หน้า ที่หน้าน่าจะได้อยู่ชุดข้างในครับแต่ข้างนอกนี้เนี่ยเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะ ได้เก็บผลผลิตแน่นอนครับ หลายๆท่านก็ถามมานะครับทำไมปลูกยังไงไม่มีแมลง ไม่มีเพลี้ยไม่มีหนอน ผมไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่าไม่มีก็คือมีแต่ว่ามันมีน้อย น้อยเพราะอะไรเพราะพื้นที่ปลูกเราเห็นไหมครับมันจะโล่ง มันจะโปร่งเพราะว่าเราปลูกบริเวณกลางทุ่งนากลางคันนาเลยนะครับผมแปลงนาทั้งหมดเลยนะครับผมแปลงนาทั้งหมดปลูกบริเวณนี้ก็คือกลาง แปลงนากลางทุ่งนานะครับผมแปลงข้าวเรา ก็จะปลูกถั่วฝักยาวใส่แบบนี้นะครับผมทำให้ ลมพัดผ่านสะดวกแสงส่องถึง จึงทำให้ถั่วฝักยาวของเราปลอดโรคปลอดภัยถ้าลมผ่านแสงผ่านนะครับแมลงก็จะมาน้อยสังเกตได้เลยครับเราลองไปปลูกใต้ต้นไม้หรือปลูกใต้อาคารหรือ ปลูกที่แบบแดดส่องไม่ถึงนะครับก็จะมีทั้งเพลี้ยทั้งหนอน เต็มไปหมดนะครับเพราะว่า แดดส่องไม่ถึงนะครับแดดส่องไม่ถึงลมไม่พัดผ่าน แต่ว่าถ้าเราปลูกแบบนี้ลมเขาก็จะพัดผ่านอย่างสบาย อะไรอะไรอะไรมีคนเรียกไปดูอะไรครับ มันเป็นอะไร โอ้โห
ตรงนี้มันเยอะมาก
ดูตรงนี้ครับ
ตรงนี้มันซ้อน
ทำไมมันออกตรงพร้อมกันอ่ะซ้อนๆยาวเป็นเส้นเดียวเส้นยาว
ซ้อน ไม่มันเริ่มมาจากตรงนี้แล้วมันหย่อนลงมาหากันไง เวลาจะเก็บมันก็จะฟิน
วิธีเก็บนะครับทำไงครับ ดึงออกมาแล้วก็หมุนๆแบบนี้นะครับ
ให้ช่อดอกมันยังเหลืออยู่
ให้ช่อดอกยังเหลือบางช่อก็ยังอย่างนี้ครับ
นี่ตัวนี้ มันจะมีดอกอยู่
ถ้าเราดึงช่อดอกข้างบนมันจะหายไปถ้าเราเก็บแบบนี้
เราต้องจับไว้มันไม่ให้ตัวนี้ร่วง
จะได้เก็บตลอดนะครับเนาะถ้าต้นเราสมบูรณ์แข็งแรงใบยังเหลือก็จะได้เก็บตลอด
นี่ไว้เก็บพรุ่งนี้
นี่คือถั่วฝักโอ๊ยเหยียบ ดูสิครับลากตั้งแต่พื้นมาเลยครับ ฝักนี้ นี่คือช่วง4-5 วันที่แล้วนะครับเราจะเก็บบริเวณพื้นนะครับผมฝักมันก็จะเป็นแบบนี้มันจะงอ มันจะคดเคี้ยวแต่ว่าตอนนี้ ไม่งอแล้วครับเต็มเต็มเน้นๆเลยครับผม ได้เก็บแบบฝักตรงฝักสวย ช่วงวันหยุด4 วันนี้ได้เก็บแบบผลผลิตเต็มที่แน่นอนครับผม ถั่วฝักยาวแปลงนี้ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการปลูกในที่โล่ง นอกจากที่โล่งแล้วอีก ขั้นตอนหนึ่งนะครับผมที่ทำให้ถั่วฝักยาวเราไม่เป็นเพลี้ยเป็นหนอน สังเกตเห็นไหมครับ ว่าผมจะใช้อะไรใช้เชือกฟางนะครับผมเชือกฟางในการ ทำค้างถั่วเห็นไหมครับเป็นแถวเป็นเส้นแล้วเราสามารถมองทะลุไปด้านในได้เห็นไหมครับ แบบนี้ หนึ่งเส้นก็จะประมาณ2 เครือ3 เครือ3 เถา พันกันขึ้นไปนะครับ และมองทะลุผ่านได้จึงทำให้ ถั่วฝักยาวเราไม่แออัดนะครับสังเกตว่าสมัยก่อนการทำค้างถั่วเขาจะ ทำไงเอาไม้ไผ่ใช่ไหมครับ ไอ้ตะแคงแล้วก็เอียงประมาณ45ประมาณ70องศานะครับ พาดกันด้านบนให้เป็น กากบาทสูงขึ้นด้านบนแล้วก็ให้ถั่วฝักยาวเลื้อยขึ้นไปแล้วก็เมื่อเขาไปถึงด้านบนเขาก็จะม้วนพันกันนะครับเพราะว่ายอดถั่วฝักยาวเขาจะยาวจริงๆนะครับประมาณ4เมตรนะครับผม4เมตรได้เขาจะสูงขึ้นไป2เมตร สูงขึ้นไป2เมตรแล้วก็ยาวไปประมาณ อีก1เมตรครึ่งถึง2เมตรได้นะครับผมก็คือประมาณ 3-4 เมตรเลยครับถั่วฝักยาว1เครือ1เถาความยาวของเขาแต่ว่าความจริงคนเรา ก็จะทำสูงแค่ประมาณเอื้อมถึงนะครับอยู่ที่ประมาณไม่เกิน2เมตรนะครับผม หลังจากนั้นยอดเขาก็จะม้วนพันกันแล้วก็เกาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน จึงทำให้ ถั่วฝักยาว ของเราไม่เจริญเติบโตแล้วก็เป็นแหล่งสะสมของเพลี้ยของหนอนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะพามาชมเก็บข้างในอีกรอบหนึ่ง โอ้ ระวังนะครับ ต้องตะแคงตัวเข้าไปอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ เฉพาะด้านนอกนะครับไม่ใช่เฉพาะด้านนอกนะครับด้านในก็ได้นะครับผมได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม ถั่วฝักยาวเป็นไงครับคนเก็บ ฟินเป็นฟินถ้าเก็บแบบรีบๆนี่ไม่ได้นะครับต้องมีเวลาเก็บนะครับถั่วฝักยาว ดูนี่ครับมันจะเด่นอยู่ด้านบนนะครับ มันจะสวยงามสุดๆก็คือตอน ที่มันออกฝักอยู่ด้านบนมันจะหย่อนลงมานะครับ ว้าว งามคักงามแน่ถั่วฝักยาว คนเก็บก็สวยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็9 โมงกว่าแล้วสวยแล้วตอนนี้ สู้ๆ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องสาวน้อยผู้ไทยใจรักเกษตรนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆในการปลูกพืชผักต่างๆโดยเฉพาะช่วงนี้จะเป็นถั่วฝักยาวและแตงกวานะครับผมแตงกวาแตงร้านแต่ยังไม่ปลูกแต่ตอนนี้เก็บถั่วฝักยาวก่อน ถั่วฝักยาวของเรา ปลูกเองสะอ่อนเอง ยาวมากๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม